สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีสะโกสินารายณ์ สถานีนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี อยู่ระหว่างสถานีรถไฟชุมทางหนองประดุก กับสถานีรถไฟลูกแก ในเส้นทางรถไฟสายน้ำตกค่ะ หรือในอดีตเนี่ยก็คือเส้นทางรถไฟสายมรณะจากไทยไปพม่านั่นเองนะคะ ส่วนอักษรย่อของสถานีก็คือสอเสือสระโอ คำว่าสะโกสินารายณ์เนี่ยก็มีประวัติเก่าแก่เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 สมัยลพบุรีค่ะ และเมืองนี้ก็มีชื่อว่าเมืองโกสินารายณ์หรือเมืองสะโกสินารายณ์ซึ่งเป็นเมืองศูนย์การค้าริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองที่สำคัญในสมัยลพบุรีค่ะ จากแผนที่นะคะ เราจะเห็นว่าหมายเลข 1 2 3 ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ของโรงงานสยามคราฟท์ส่วนตรงที่เราขีดให้ดูก็คือแนวทางรถไฟนะคะ จากแผนที่นะคะ ทางรถไฟที่เข้าโรงงานสยามคราฟท์เนี่ยก็จะแยกออกจากบริเวณนี้ และขนานไปกับทางรถไฟสายหลัก ตีโค้งเข้าไปยังโรงงานสยามคราฟท์ค่ะ จากสถานีรถไฟสะโกสินารายณ์ล่องเลื่อยตามทางรถไฟไปทางสถานีลูกแก ทางขวามือเราก็จะเห็นร่องรอยของทางรถไฟที่จะเข้าไปยังโรงงานสยามคราฟท์เห็นไหมคะ เส้นทางสายเก่านี้ก็จะขนานคู่ไปกับทางรถไฟในปัจจุบันค่ะ และเมื่อมองจากมุมตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นแนวทางรถไฟสายเก่าที่เลี้ยวเข้าไปยังโรงงานสยามคราฟท์ นู่นเลยพื้นที่โรงงานที่มีหลังคาสีฟ้าเห็นไหมคะ จากบริเวณถนนตัดผ่านทางรถไฟตรงจุดนี้นะคะก็จะเห็นแนวทางรถไฟสายเก่ายาวออกไปสักประมาณ250 เมตรซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีประแจมืออยู่อีกตัวหนึ่งค่ะไว้ทำหน้าที่เปลี่ยนทางให้ขบวนรถไฟสามารถวิ่งเข้าไปยังโรงงานสยามคราฟท์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูประแจมือที่เป็นทางแยกเข้าสู่โรงงานนะคะว่ายังจะหลงเหลือร่องรอยอยู่ไหมไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดที่มีประแจมือเพื่อแยกเข้าไปยังโรงงานแล้วค่ะ นี่เลยค่ะเห็นปลายลิ้นประแจชัดเจนมากเลยค่ะ แต่ลูกตุ้มและคันโยกประแจมือเนี่ยไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะคะ ในอดีตเมื่อขบวนรถไฟมาถึงสถานีก็จะต้องวิ่งตามเส้นทางเก่ายาวมาถึงประแจตัวนี้ค่ะแล้วเขาก็จะกลับประแจให้ขบวนรถไฟวิ่งเข้าไปยังโรงงานกระดาษ ส่วนขบวนรถที่ใช้จะต้องเป็นขบวนรถลมดูดนะคะ ริ้วขบวนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรถบตย.และรถตย.ค่ะส่วนสินค้าที่ขนส่งทางรถไฟนั้นก็จะเป็นม้วนกระดาษหรือผลิตภัณฑ์จากกระดาษที่แปรรูปแล้วนะคะ บริเวณตรงนี้เราก็จะเห็นร่องรอยของรางเก่าๆกองเก็บไว้เยอะแยะเลยค่ะ และจากถนนตัดผ่านทางรถไฟเมื่อสักครู่นะคะก็จะมีแนวทางอีกทางหนึ่งที่แยกจากประแจมือที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้ซึ่งยังเห็นรางรถไฟอย่างชัดเจน เส้นทางเก่านี้ก็จะเป็นทางขนาดกว้าง1 เมตร ส่วนไม้หมอนก็ไม่มีให้เห็นแล้วค่ะเหลือเพียงแต่สันรางเพราะว่าถูกดินเนี่ยทับถมไปหมดแล้วนะคะ พอเดินมาถึงตรงนี้เนี่ย ก็จะมีป้ายเขียนไว้ว่าเขตรถไฟค่ะ อ้อลืมบอกไปนะคะจากประแจมือจนถึงหน้าประตูโรงงานก็มีระยะทางเกือบๆ500 เมตรได้ค่ะ ไป งั้นเดี๋ยวเราให้นิกเกิลเดินนำไปต่อเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงสะพานดำรถไฟแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของเราเองค่ะ
สะพานดำเนี่ยก็ข้ามคลองชลประทาน เป็นสะพานเหล็ก มีความยาวประมาณ 40 เมตรค่ะ
เดี๋ยวจะพาเดินไปสักนิดเดียวนะคะ เพราะว่าก็กลัวตกเหมือนกันค่ะ นี่
หมอนรองรางก็จะเป็นไม้อยู่นะคะ จากที่เห็นกระผุพังหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามคลองไปดูร่องรอยของทางรถไฟทางฝั่งนู้นกันต่อเลยค่ะ ทางรถไฟเนี่ยก็จะยาวมาจากสะพานดำผ่านถนนลาดยางมา และตรงเข้าไปยังโรงงานสยามคราฟท์
นี่ก็เป็นปลายทางของเราแล้วนะคะ นี่จะเห็นรางนะคะ แต่เราเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เราจะพามาดูแค่ตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าด้านหน้าเป็นกำแพงกั้นห้ามเข้าไปแล้วนะคะ และเป็นที่น่าเสียดายมากที่การขนส่งสินค้าทางรถไฟกับโรงงานสยามคราฟท์ได้ยุติลง เหลือไว้แต่เพียงร่องรอยในอดีตให้เห็น และจดจำว่าเคยมีขบวนรถไฟขนส่งสินค้ากับโรงงานกระดาษสยามคราฟท์แห่งนี้ค่ะ